ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ทิติธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อาจารย์ทิติเผอิญมาทำธุระนะครับ แถวแถว มหาลัยรังสิตก็เลยแวะนะครับมาขับรถ EUC หรือจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวนะครับ มา survey เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่อาจารย์ทิติรู้สึกผูกพันมากที่สุด นะครับเพราะตอนที่อาจารย์ทิติทำ DVD นะครับเรื่อง investment เนี่ยอาจารย์ทิติก็มาซื้อ กล่องนะครับใส่ DVD ตัวกระดาษเครื่องปริ้นอะไรต่างๆที่นี่นะครับก็รู้สึกผูกพัน นะครับแล้วก็ ตอนนั้นก็ทำงานร่วมกับคุณพ่อนะครับคุณพ่อก็ช่วยทำงานในจุดนี้ด้วยก่อนที่คุณพ่อจะป่วยแล้วก็ เสียไปแล้ว จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่วิกฤตน้ำท่วมปี 54 นะครับอาจารย์ทิติก็ ไม่รู้ว่าจะเอารถตัวเองนะไปจอดที่ไหนเพราะตัวเองก็ไม่ได้ทำงานในหน่วยงานภาครัฐนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจอดไว้ที่บ้านก็กลัวรถมันจะน้ำท่วม นะครับเผอิญทางเจ้าของร้านไอทีนะครับก็แนะนำอาจารย์ทิติว่าเอามาจอดที่ห้างก็ได้นะครับเพราะห้างนี่ก็ทางผู้ใหญ่หรือผู้บริหารก็ค่อนข้างมีนโยบายที่ค่อนข้างดี ครับก็เลย มาจอดได้เลยคงไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายมากมายนักนะครับสุดท้ายอาจารย์ทิติก็มาจอดที่นี่นะครับจอดทิ้งไว้เป็นเดือน นะครับก็มันก็กลัวมากเพราะมีข่าวหลายห้างที่เขาจะเก็บค่าใช้จ่ายเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ แต่สุดท้ายเจ้าของห้างก็ใจดีมากนะครับมีนโยบายช่วยเหลือ ลูกค้าอย่างเราๆก็คือไม่ได้เก็บ ค่าใช้จ่ายยังไงก็ต้องฝากขอบคุณนะครับทางผู้บริหารมาณที่นี้ด้วยสิ่งใดที่ทำไว้อาจารย์ทิติก็ระลึกเสมอแล้วครับว่าโอ้โหเป็น ผู้บริหารที่ใจดีจริงๆแล้วอาจารย์ทิติผ่านตัวห้าง ZEER นะครับมา ก็หลายปีนะครับตั้งแต่สมัยเรียนนะครับชั้นปริญญาตรีเลยก็ว่าได้นะครับผ่านอยู่ประจำก็เห็นวิวัฒนาการของที่นี่มาตลอดก็ต้องยอมรับว่าผู้บริหารที่เนี่ยเขาเป็นคนใจสู้นะครับปรับโมเดลธุรกิจมาตลอดตั้งแต่ สมัยด้านหน้าห้างยังเป็นสนามโกคาร์ท จนในห้างก็เป็นเขาเรียกอะไรครับ เป็น ลานสเก็ตคุณยายติก็เคยมาลองเล่นสเก็ตที่นี่ด้วยก็ต้องยอมรับว่า คิดผิดนะครับไม่น่าเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าพื้นฐานในการเล่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างแย่มากๆนะครับ ก็ห้างนี่มีการปรับเปลี่ยนหลายครั้งจนกระทั่งพบจุดยืนนะครับว่าการเป็นห้างที่ชูจุดเด่นในเรื่องของ IT น่าจะ เหมาะสมและเป็นที่ต้องการนะครับหลังจากปรับโมเดลแล้วก็ถือว่า ทางห้างค่อนข้างประสบความสำเร็จ ZEER ในมุมมองของอาจารย์ทิติรู้สึกเป็นห้างสรรพสินค้าที่คึกครื้นนะครับ ก่อนที่เขาจะ สร้างในส่วนของตัวพลาซ่าหรือตึกที่เชื่อมต่อไปก็คึกครื้นมากอาจารย์ทิติก็ชอบมาเดินเล่นที่นี่บ้างในยามที่มีโอกาสผ่านมาทางเส้นนี้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ก็จะเห็นจากภาพเลยว่าลานจอดรถนะครับที่ ทางห้าง จะเตรียมไว้นะครับ ต้อนรับลูกค้าเนี่ยก็โล่งเลยมีรถจอดไม่ถึง 1% ของความจุทั้งหมด นะครับตัวห้างในปัจจุบันก็อาจารย์ทิติเห็นว่าปิดนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้คนเลยนะครับอาจารย์ทิติก็รู้สึกสงสารนะครับคน เพื่อนๆนะครับที่ทำงานวันต่อวันเนี่ยนะครับไม่ได้ทำงานเป็นพนักงานประจำ นะครับไม่ได้มีเงินเดือนประจำนะครับที่จะต้อง หาวันนี้เพื่อกินวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็หาอีกครั้งหนึ่งซึ่ง การที่เกิดวิกฤตเนี่ยมันทำให้ เราทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบ ไปด้วยกันเลยนะครับในเรื่องของ โอกาสนะครับหรืออะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นแต่อาจารย์ทิติก็อยากจะ แนะนำว่าทุกวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสเสมอ และวิกฤตต่างๆเหล่านี้มันก็จะ เขาเรียกว่า มาทดสอบเรานะครับว่าเราเข้มแข็ง พอที่จะก้าวข้ามไปอีกจุดหนึ่งหรือไม่ นะครับถ้าเราสามารถก้าวข้ามได้ในจุดนี้ไปได้ เวลาที่เรามานึกถึงตัวนี้เราก็อาจจะรู้สึกสนุกหรือขำว่า เราเคยลำบากในจุดนี้นะ แต่เราก็ผ่านมาได้จนเรามาประสบความสำเร็จ ในทุกวันนี้นะครับ โดยรวมก็ต้องยอมรับนะครับว่าวิกฤตตัวนี้มันมีผลกระทบต่อคนที่เป็นรากหญ้าจริงๆนะครับทุกคนเนี่ย ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าโดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้คนที่ยังผ่อนนะครับยังมีค่าใช้จ่ายและต้องการรายรับที่โดยปกติได้ประจำนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับช็อตไปเลยคือมันเหมือนกับอ้างว้างไม่รู้จะหันซ้ายหันขวาก็ ไม่รู้จะเอาทางไหนดีเพราะว่า เงื่อนไขหรือว่าการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับเขาบริหารจัดการเนี่ยซึ่งแน่นอนเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับช่วยเราควบคุมโรคแต่มันก็ทำให้บางทีเราก็ต้อง เสียสละ นะครับเสียสละแล้วก็ ต้อง ปรับตัวอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ แต่อาจารย์นิติก็อยากให้กำลังใจนะครับกับทุกๆท่านที่กำลังประสบวิกฤตณวันนี้ว่าก็ขอให้ปรับตัวนะครับมีเวลาว่างอ่านหนังสือนะครับศึกษาเรื่องระบบออนไลน์นะครับการค้าขายออนไลน์การเรียนออนไลน์มันน่าจะมาเป็นเทรนด์ในอนาคต นะครับ มีอะไรที่เราทำได้บ้างใครที่มีจุดอ่อนด้าน IT ก็ไปศึกษาซะนะครับจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับ การเปลี่ยนแปลงของ โลกในยุคถัดไปอาจารย์นิติเชื่อว่าการเกิดวิกฤตครั้งนี้มันจะเกิดอาชีพใหม่ นะครับแนวโน้มใหม่ และความต้องการใหม่ซึ่งแนวโน้มหรือความต้องการเหล่านี้ถ้าเราใช้เวลาว่างนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเนี่ยอาจารย์นิติก็เชื่อว่า อนาคตที่สดใสเนี่ย จะอ้าแขนรับเราอยู่ข้างหน้านะครับก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้สมาชิกทุกท่านนะครับร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค ไปด้วยกัน นะครับสู้ๆครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ